สวัสดีครับ เอ เอส พี นะครับพาท่านผู้ชมมาที่ Warrior Stadium นะครับชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลช้าง เอฟ เอ คัพ สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก เป็นเกมแข่งขันในรอบ สิบหก ทีมนะครับ วันนี้ลำพูน Warrior จะเปิดบ้านเล่นกับสุโขทัย เอฟ ซี นะครับสำหรับทีมผู้บรรยายวันนี้ครับมีคุณยิ่งรักรักสุวรรณนะครับและผมวุฒิชัยสุโขมาร่วมบรรยายเกมแข่งขันในนัดนี้ครับ
นี่คือเกมรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับ การเจอกันของ สอง ทีมใน ลีกสูงสุดครับ บี วาย ดี
เกมเริ่มครับผู้ตัดสินสรุปจะเงินให้สัญญาเริ่มเกมเป็นลำพูนได้ออกสักเกมก่อนครับชุดขาวบุกจากซ้ายไปขวามือท่านผู้ชมนะครับ ออสมาน หรือว่าจะเป็นวิทยามูลวงศ์เดี๋ยวดูกันครับช็อตนี้ ปล่อยให้ออสมานเล่นเปิดบอลโค้งเข้าไปในกรอบชาลีครับไม่ได้มงแต่ว่ามีแทรกเข้ามาโดยโดมินิกชาร์นะครับแต่ว่ายิงเบาไปหน่อย
ถือว่าเป็นจังหวะยิงครั้งแรกในเกมนี้นะครับ นักเตะใหม่ชาวเยอรมันครับ จังหวะเปิดแล้วก็บอลตกเข้าเท้าพอดีแหละครับ แต่ว่าน้ำหนักไม่แรงมากนะครับ เติมเกมขึ้นไปแล้วก็ได้ยิงโดนบริเวณหน้าแข้งครับ ไม่ใช่งานยากครับลูกนี้ แต่ว่าในไทยลีกก็เพิ่งชนะไปเกมเดียวนะครับสำหรับลำพูนนี่ตอนนี้อยู่ในพื้นที่หนีตกชั้นครับฟอร์มในลีกไม่ดีครับ
บอลยาวของลำพูนบาเลยครับออสมานยิงตามน้ำเลยไปตรงตัวของสุภสินนะครับ เบาไปหน่อยด้วยครับจังหวะกดของมนเมดออสมานครับ ออสมาน โยกของมนเมดออสมานไปได้ต่อให้มาถึงรับมาชโดยกให้มนเมดออสมานออสมานยกอีกทีหนึ่งแต่งจะยิงยังยิงไม่ได้ครับโดนบังเหลี่ยมอยู่แล้วเลือกชิปลูกนี้ หนึ่งศูนย์ ครับได้ประตูขึ้นนำแล้วลำพูนวอริเออร์โอ้ยิงแบบเหนือๆเลยครับออสมาน
โอ้โห นี่แหละครับ นักเตะที่มีคลาสอย่างแท้จริงครับ โมฮัมเหม็ดออสมานครับดาวซันโวประจำทีมนะครับ โชว์ทักษะก่อนหน้าด้วยนะครับ ดูการ ครองบอลแล้วก็ยิงเข้าไปดูกันอีกครั้งครับ จังหวะ เข้าไปตรงกลางก็บอลจะเริ่มจากเขาแล้วนะครับนะครับ ดูจังหวะกระดกดูครับ ไม่มีคนเข้า ผู้เล่นของสุโขทัยไปปล่อยพอปล่อยพวกก็งัดข้ามเลยครับ ลูกนี้ต้องบอกว่าเต็มสิบจริงๆ ดูทักษะ ดูครับ นิ่งมาก แล้วก็ยิงแบบโอ้โหมองแล้วก็ ชิปข้ามผู้รักษาประตูเข้าไปเลยครับ เนี่ยครับกระดกบอลมา ผู้เล่นของสุโขทัยก็ไม่ไม่มีใครเข้านะครับ ไปพลาดครับปล่อยฮอสมันแล้วน้ำหนักมันชั่งมานี่อย่างเนียนเลยครับ
โอ้สุภสิทธิ์นี่
ไม่ต้องแรง
ซื้อเลยนะครับเกมนี้ประสบการณ์
ใช่ครับ
โดมินิกชัดแล้วผู้สินเป่าจบครึ่งแรกครับลำพูนวอริเออร์นำสุโขทัย เอฟ ซี อยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ
ได้ประตูจากโมฮัมเหม็ดออสมานในนาทีที่ ยี่สิบ นะครับ
เอาครับฟรีคิกของลำพูนนะครับ ออสมานเปิดเข้ามาถึงตรงนี้ได้บอลของรับมาชาโดไม่ตรงกรอบ
ชาโดครับ ดูครับจังหวะเปิดมาแล้วขึ้นคนเดียวด้วยแต่ว่าสะบัดหัวโขกในบอลมัน ไม่เข้ากรอบนะครับจะเล่นมุมแหละครับแต่ว่าลูกนี้เนี่ยไม่ตรงกรอบครับลูกเปิดมาของโมฮัมเหม็ดออสมานหยอดมาได้สวยแล้วนะครับ แต่ว่าโหม่งหักมุมเยอะไปหน่อยครับ
อย่าขึงเล่นตามจังหวะเลยครับนำอยู่ลูกหนึ่ง วิทยา บอลมาถึงตะวันหยอดลูกนี้ได้ต่อที่ออสมานครับ แล้วขวาของวิทยาโอ้โหตกพื้นไปตรงตัวสุภสิน
ในง้างซัดแต่ว่ามันไม่แรงด้วยครับแล้วก็บอลมันไปตรงสุภสินนะครับ ตกพื้นก่อนแต่ว่ามันก็ไม่ได้แรงมากครับ
โบต้า คืนกลับมา จังหวะหมุนของบวรบวรยังไปได้ต่อด้วยครับเล่นกันในพื้นที่แคบๆโบต้ามาถึงบวรทำชิ่งสวยมากครับอัครพงษ์มาแล้วอัครพงษ์อัครพงษ์ผู้พิเศษมองอยู่ไหลขึ้นกลับมาให้กับโมต้าโมต้างางแล้วจิ้งมีฉลับโอ้โหไม่ได้ สองศูนย์ นะครับ
โอ้โหมีเวลาแล้วก็มีจังหวะด้วยแต่ว่ายิงลูกนี้เนี่ยเลือกเสาแรกนะครับไม่เข้ากรอบครับวิลเล่นมอต้า
บวร ไม่เร่งค่อยๆขยับเอาพื้นที่มาแล้วเน้นครับเน้นให้มาตรงกลางมาธนกรนาวนิชลองซัดด้วยขวาลูกนี้บอลชนคานโอ้โหยังไม่ได้ครับ
จังหวะ ไม่มีคนเข้าด้วยแหละครับเส้นสิบแปดหลาพอดี
อื
เป็นเซฟครับลูกนี้เป็นเซฟของสุภสินเลยครับ
ม ปัด
ปลายมือแล้วก็ไปชนคานครับ ดูจากมุมนี้ครับ โอ้โหไม่ปัดนี่เสียบคานแน่นอนครับลูกนี้ถือว่าเป็นเซฟช่วยให้ทีม
ธนกร ถึงออสมานมีพื้นที่เล่นของออสมานขวาซัดตรงนี้ สองศูนย์ ครับโอ้โหเด็ดจริงๆครับโมเมนต์ออสมาน
คนเดียวสองประตูไปเลยครับโมฮัมเหม็ดออสมานแล้วก็ยิงแต่ละลูกนี่ต้องบอกว่าสวยจัดเลยครับ โอ้ลูกนี้เนี่ยมีเวลานะครับ แหมแล้วซัดลูกนี้ได้ปัดโค้งๆเสียบเสาเข้าไปแบบนี้ก็ปิดกล่องเลยครับ ดูครับบอลจากออสมานนั่นแหละครับให้ออกขวาไปนี่ธนกรนี่ไม่มีคนเข้าแล้วก็ดูครับปล่อยให้ออสมานว่างก็เรียบร้อยเลยครับ นี่ครับคือ จากลูกแรกปล่อยให้ว่างแป๊บเดียวก็โดนลูกนี้นี่มีเวลาเยอะเลยครับแล้วดูยิงครับ โอ้พุ่งไปมันสุดแล้วครับสุดปัญญาที่จะป้องกันได้เนี่ยดูวางหน้าเท้าครับปั่นโค้งๆเลยครับเสียบเสาเข้าไป
พลดอนครับ ให้กับจอยบาโจ บาโจ ด่วนกับธนกรนาวานิชจอห์นบาโจได้คอสมาหน้าประตูก็เลยมาถึงเมดิซินโยคืนกลับมาแล้วยิงของบาเลโต้โอ้โหลูคัสบาเลโต้
เน้นที่จะเอามุมแล้วครับมีโอกาสได้ยิงแต่ว่าคือก็ไม่ได้ซัดแรงนะครับพยายามที่จะเน้นทิศทางครับ บอลโหม่งเคลียร์มาแล้วก็เนี่ยครับยิงโอ้โหแต่ว่ามัน มันเลี้ยวออกครับลูกยิงของลูคัสบาเลโต้ หนุนม่วงงามแบบพุ่งไปสุดมือแล้วล่ะครับแต่บอลมันหมุนมันโค้งออกครับ
หล่อเพื่อนก่อนด้วยครับวิลเลียมโมต้า ขอคืนให้กับรับมาชาโด แล้วผู้สินสรยุทธ์จากเงินนะครับ เป่าจบเกมเลยครับเป็นลำพูนวอริเออร์เอาชนะสุโขทัยไปสองประตูต่อศูนย์นะครับ
ก็ได้สองประตูจากการเหมายิงของโมฮัมเหม็ดออสมานนะครับครึ่งแรกยิงนำ หนึ่งศูนย์ นาทีที่ยี่สิบครับก่อนที่ครึ่งหลังจะมาได้ประตูย้ำชัยชนะในนาทีที่แปดสิบเจ็ดนะครับเหมายิงคนเดียวสองประตูครับโมฮัมเหม็ดออสมานพาลำพูนวอริเออร์ผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายต่อไปนะครับชนะ สองศูนย์ รอบ